สวัสดียามสายๆนะครับ ของเดือนพฤศจิกายนนะครับ มาเบิ่งพุทรานมสดที่เฮาปลูกไว้นะครับ ปลูกเมษา ปลูกเดือนเมษานะครับ เดือนนี้เดือน 11 ก็ประมาณ 6 ถึง 7 เดือนนะครับ ตอนนี้ต้นเดือนพฤศจิอยู่ บักทันเป็นหน่วยครับ ดกมาก เบิ่งว่าสิใหญ่แต่ให้เฮาได้ขนาดไหน พุทรานมสดครับ ปลอดสารพิษแน่นอนครับ เพราะว่าบ่ได้ใส่อิหยังเลย ปุ๋ยแทบบ่ได้ใส่นะครับ ปล่อยตามธรรมชาติ ดกมาก หวังว่าต่อจากนี้คงจะบ่มีเพลี้ยลงนะครับ <laughs> แต่ต้นข้างนอก สามต้นข้างนอกบ่ค่อยเกิดปานใด เกิดแต่ต้นนี้ละ ข้าวเริ่มเหลืองครับ ใกล้สิได้เกี่ยว บ่เกินอีก 2-3 อาทิตย์